โอเคค่ะ อ่ะ อันนี้ก็เจอกันเป็นครั้งที่สี่เนาะ อ่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับการติดต่อทางโทรศัพท์กับผู้คุ้นเคยนะคะ อ่ะ เราไปดูกันว่าเป็นยังไง ผู้คุ้นเคยคืออะไรคะ คือคนที่เราโทรไปหาใช่ไหม อย่างเช่นเพื่อน หรือว่าเป็นครูอาจารย์ที่เราสนิทด้วยนะคะ สถานการณ์เนี่ย ก็อาจจะแบบเป็นกันเองเนาะ อ่ะ เป็นกันเองก็หมายถึงว่าไม่เป็นทางการนะคะ ก็คือ informal นั่นเอง อ่ะ ทีนี้เราไปดูกัน อันนี้ก็คือจะเป็นตารางนะคะว่าผู้เรียกเข้าเนาะ ครูจะขอเป็นผู้เรียกเข้าแล้วกัน ส่วนผู้รับสายคือคนที่ครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ คือ receptionist นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เราไปดูกันประโยคแรก เขาบอกว่า เราไปทางขวาก่อนนะ เขาบอกว่าใช้สำหรับผู้รับ receptionist เนาะ เขาจะพูดว่า hello หรืออาจจะพูดว่า good morning แล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรนั้นนะคะ เบอร์โทรของบริษัทเขานั่นเองเนาะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าผู้รับสายนะคะ สถานการณ์ต่อไป ผู้รับสายขอพูดกับผู้พูดปลายทาง คือคนที่ คนที่ครูอยากคุยด้วยนั่นแหละค่ะ ครูโทรหา อ่ะ ครูโทรหาเจนแล้วกัน อ่ะ ครูอยากคุยกับเจนเนาะ ครูก็เลยพูดว่า ขอเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนี้นะคะ Can I speak to Jane please นะคะ หรือเป็น May I speak to Jane please นะคะ ก็คือขออนุญาตคุยกับเจนได้ไหมคะ อ่ะ หรือโทรแบบ อันนี้คือเหมือนโทรไปแล้วแบบเจนไม่ คือติดต่อเจนไม่ได้เนาะ แล้วแบบโทรหาพ่อกับแม่เขา หรือเจนนางอยู่กับเพื่อน เราก็จะพูดว่า Is Jane home ใช่บ้านเจนไหมคะ ก็ได้ หรือเป็น Is Jane there Is Jane there เจนอยู่ที่นั่นหรือเปล่าคะ นะคะ ต่อมาตรงนี้เนาะ ใช้เมื่อผู้ที่พูดเนี่ยต้องการที่จะพูดใช้เมื่อผู้ที่ผู้เรียกต้องการจะพูดด้วย ก็คือคนที่รับสายอะค่ะ ก็อาจจะพูดว่า โอเค หรือ just a moment please ก็คือแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะก็คือเหมือนเขาจะไปเรียกคนที่เราจะคุยด้วยนั่นแหละค่ะ มาคุยกับเรานะคะ ก็เลยบอกว่าโอเค หรือแบบ just a moment please นะคะ คือแบบรอแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ไปเลยนะ ต่อมา when someone is not available ก็คือแต่คนที่เราจะคุยด้วยอะค่ะ เขาไม่อยู่อ่ะคนที่รับสายเมื่อกี้เขาอาจจะพูดว่า she is out she is out หรือ he is out หรือ sorry he หรือ she คนนั้นนะคะ is not here right now ก็คือไม่อยู่ตอนนี้นะคะ หรือ อ่าใช้เมื่อถามชื่อผู้เรียกต้นทาง ก็อาจจะพูดว่า May I ask ask who's call up please อ่าใช้ถามว่า เออไม่ไม่ทราบว่าใครโทรมาคะ คือคนนั้นนะถามว่าคนที่พูดคนเนี้ยคือใครนะคะเขาถามว่า May I ask who's call up please อ่าอ่าอันต่อไปนะคะ ใช้เมื่อประโยคนี้นะคะ ใช้เมื่อผู้ที่ต้นทางก็คือต้องการจะพูดด้วยอ่าหรือต้องการพูดด้วย พูดด้วยรับสายเองงงเนาะก็คือเหมือนแบบเหมือนแบบฉันต้องอันนี้คือตัดสถานการณ์ข้างบนไปเนาะอันนี้เป็นอีกสถานการณ์หนึ่งนะคะ ใช้เป็นสีสีเขียวก่อนแล้วกันอ่าสถานการณ์นี้เนาะก็เหมือนแบบโทรไปเราเจนก็เขาเป็นคนพูดนะคะอ่าเราจะบอกว่า is Jane หรือ Jane is speaking ก็คือบอกไปว่าใครนะคะที่พูดอยู่นะคะอ่าจะพูดด้วยเนาะต้นทางต้องการพูดด้วยคือใคร ต้องการพูดด้วยเนาะอ่าถ้าเกิดเราชื่อเจนเราบอก is Jane หรือ Jane speaking หรืออะไรก็ว่าไปเนาะอ่าต่อมา Would you like to leave message to leave a message ก็คือเอ่อคุณต้องการที่จะฝากข้อความไว้ไหมคะ ก็หมายถึงว่าผู้รับสายนะคะ เขาอาจจะถามเราว่าเออเราต้องการที่จะฝากข้อความไว้ไหมคือเพื่อนของเราไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะทีนี้ต่อมา Could I leave a message ก็คืออันเนี้ยไม่ใช่เขาถามเรานะ อันนี้คือเราถามเขาว่า เออคือฉันคือหนูจะขอ ขอแบบขอฝากข้อความไว้หรือแบบฝากบอกเจนไว้ได้ไหมคะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการให้ข้อมูลเขาไปอ่ะเราก็อาจจะบอกว่า please tell Jane บอกด้วยนะว่าสุสานเขาโทรมาเนาะอ่าอาจจะบอกว่า please tell Jane to call me at three a อ่า three p m today ก็คือบอกให้เจนโทรมานะคะเนี่ยเวลาบ่ายสามเนาะของวันนี้นะ หรือ please tell Jane to call me at oh two two eight two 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 อ่าก็บอกเจนโทรเข้าเบอร์นี้หน่อยนะคะอ่าอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมาอ่าเรามาดูการศึกษาบทสนทนานะคะ โทรศัพท์เนาะเขาบอกว่าเป็นการสนทนาระหว่างจอห์นจอห์นนะคะ ตัวละครที่หนึ่งคือจอห์นและเกริกนะคะ ก็คือจอห์นพูดกับเกริกสถานที่ก็คือบ้านของจอห์นนั่นเองบ้านของจอห์นและมีเสียงดังโทรศัพท์ดังขึ้น จอห์นเขาก็เลยไปรับสาย ปรากฏว่าคนโทรมา คือคือเขาอะก็คือเกลิร์กนั่นเองเกลิร์กโทรมา คือเขาอยากคุยกับสตีฟแต่สตีฟบังเอิญเขาไม่อยู่บ้านอ่ะเขาจะกลับมาประมาณห้าโมงครึ่งในตอนเย็นนะคะ ดังนั้นจอห์นนางก็เลยจะไปรับสายอ่ะดูบทสนทนาเรานะ เออเนี่ยคือเสียงโทรศัพท์นะคะ จอห์นก็เลยพูดว่า Hello อ่าเกลิร์กนะคะเกลิร์กก็เลยพูดว่า พูดตอบกลับไปว่า Hello, is Steve there? อ่าอ่าสตีฟอยู่ที่นั่นหรือเปล่า จอห์นก็เลยบอกว่า I'm sorry, he's not here right now อ่าขอโทษด้วยนะ อ่า คือเขาอะไม่ได้อยู่ที่นี่ตอนเนี้ยเกลิร์กนะคะ เพื่อนเพื่อนของสตีฟเนาะเขาก็เลยถามว่า What time will he be back? อ้าวเขาจะกลับมาเมื่อไหร่อะครับอ้าวกลับมาเวลาไหน What time แปลว่าเราต้องบอกเวลาใช่ไหมคะอ่าจอห์นเลยบอกว่า around five thirty ก็คือประมาณห้าโมงครึ่งอะครับเกลิร์กก็เลยถามว่า this afternoon บ่ายโมงเหรอจอห์นเลยบอก Yes, may I ask who's calling? เออใช่ครับเออไม่ทราบว่าผมกำลังคุยอยู่กับใครอะครับเกลิร์กเลยบอกว่า This is his friend Greg นะคะผมเป็นเพื่อนของของเขาอะครับเกลิร์กเอง ตรงนี้อ่าอ่าโอเคถูกต้องจอห์นเขาบอกว่าโอเค I will tell him you called ก็คือโอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้เขาโทรกลับไปเนาะอ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวบอกเขานะว่าคุณโทรมาคือว่า thanks นะขอบคุณครับอ่ะสำนวนที่น่าสนใจคืออะไร มีคำว่า I'm sorry I'm sorry เห็นไหมคะ ตรงนี้นั่นเอง I'm sorry ทำไมถึงน่าสนใจ เพราะว่าการที่มีคำว่า I'm sorry เข้ามา เหมือนแบบ มันทำให้ประโยคนี้ฟังดูดีขึ้น ไม่ได้พูดว่าเขาไม่อยู่ แต่เหมือนแบบขอโทษด้วยนะคะ คือเขาไม่อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้ประโยคมัน soft แล้วก็ around five thirty นะคะ around เนี่ยก็คือเป็นการกะประมาณนะคะ ประมาณอาอาจใช้คำว่า about ก็ได้ about around อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วน may I ask who's calling นะคะ ก็คือเป็นการที่จะถามชื่อว่าใครโทรเข้ามานะคะ ส่วน this is his friend นะคะ แล้วก็บอกด้วยชื่อใช่ไหมคะ ก็อันนี้ก็คือทำให้ขยายนะคะ ขยายว่าผมเป็นเพื่อนของเขานะคะ ไม่ได้บอกว่าเป็นเกิร์ลอ้าวเกิร์ลคือใครอีกใช่ไหมอ่าเขาก็เลยบอกว่า this is his friend Greg ก็คือเขาชื่อเกิร์ลนะ เป็นเพื่อนของสตีฟนั่นเองนะคะ ต่อไปเลย ต่อไปเป็นการติดต่อทางโทรศัพท์นะคะ เพื่อสอบถามข้อมูลต่างๆนั่นเอง อ่ะคือยังไง คือการติดต่อทางธุรธุรกิจเนาะ การสอบถามข้อมูลต้องใช้สำนวนภาษาที่เป็นทางการคือ formal อ่ะดูนะคะ มีอะไรบ้าง การใช้คำพูดเพื่อทบทวนนะคะ operator นะคะ หรือ receptionist นะคะ รับสายแรกเขาจะพูดว่า Hello Oriental Hotel, can I help you? หรือ Good morning Supapon Company, can I help you? อ่านะคะอ่าหรือต่อมา ใช้พูดเมื่อผู้เรียกเข้านะคะ รวมประโยคขอพูด ก็คือเหมือนครูเนี่ยเป็นคนโทรเข้าไปนะคะ อันนี้เป็น A แล้วกันเนาะ อันนี้เป็น B B ว่า Can I have extension number ก็คือจะโทรติดต่อเข้าเบอร์นี้ค่ะ หรือ Can I talk to the manager please? อ่าจะคุยกับหัวหน้าคุณนะคะ ผู้จัดการคุณนะคะ Could I speak to Miss uh, Missus Smith please? อ่าอยากคุยกับคุณอ่าคุณสมิธนะคะหรือเป็น Is Mister Lee in? Mister Lee อยู่ที่นี่ไหมคะ อยู่ไหมคะ วันนี้อยู่ไหมนะคะ ต่อมา caller นะคะ อันนี้เนาะเป็นประโยคของ B เหมือนเดิม อันนี้ไม่ใช่ประโยคแบบเป็นการสนทนาทั้งหมดนะคะ เหมือนแบบเขายกตัวอย่างประโยคมาให้ดูเนาะ caller นะคะ อาจจะพูดว่า อ่า พอพอเขาต่อสายไปแล้วเนาะ อ่า อันนี้ประโยคเขาบอกว่า caller บอกว่า ก็คือคนโทรนั่นเองบอกว่า Can I have extension three three four three please? Receptionist อาจจะว่า Certainly ได้ค่ะ Hold on a minute ก็คือรอแป๊บหนึ่งนะคะ I will put you through คือเดี๋ยวฉันจะต่อสายเข้าไปให้ท่านนะคะอ่าต่อมาอ่าตรงนี้เดี๋ยวตัดขอตัดออกนะคะ ตรงนี้มันซ้ำกับเมื่อกี้เนาะ โอเค ต่อมา อ่ะ เมื่อกี้ต่อสายไปแล้ว เป็นไงคะ ไม่มีคนว่างใช่ไหมคะ Receptionist เลยตอบมาว่า I'm afraid the manager is not available at the moment. อ่ะ I'm afraid ไม่ใช่ฉันกลัวนะคะ แปลว่าฉันเกรงว่าผู้จัดการนะคะอ่าจะยังไม่ว่างนะคะ หรือเป็น the line is busy the moment นะคะ ก็คือ ตอนนี้คือสายยังไม่ว่างนะคะ หรือเป็น I'm afraid he's in a meeting ก็คือเขากำลังอะไรคะ ประชุมอยู่ ฉันเกรงว่าตอนนี้ท่านกำลังจะประชุมอยู่นะคะอ่าต่อมาสีเขียว ใช้เมื่อผู้รับสายต้องการช่วยรับข้อความไว้แทน อ่าก็คืออ่าเหมือนเลขาหรือคนที่เป็น call center ของเขาอะค่ะอ่ะเขาอาจจะแบบรับสายเนาะเขาอาจจะพูดกับเราว่า Could I tell Mister Johnson อ่า who's calling please อ่าบอกฉันได้ไหมคะอ่าเดี๋ยวฉันจะไปบอกคุณจอห์นสันว่าให้ว่าใครโทรมานะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะบอกให้เขาโทรกลับเนาะเขาก็เราก็บอกเขาว่า could you ask him to call Mister Jim at อ่าเราก็บอกเบอร์เราไป แล้วก็ please นะคะ ก็คือเหมือนแบบอ่าบอกให้เขาโทรมาเบอร์นี้นะอ่านะคะ บอกให้เขาโทรหามิสเตอร์จิมนะนี่คือมิสเตอร์จิมนะคะอ่าบอกคุณจอห์นสันโทรหามิสเตอร์จิมด้วยนะที่เบอร์นี้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ต่อไปเป็นการติดต่อทางโทรศัพท์เพื่อการประกอบอาชีพค่ะ เป็นยังไง บทสนทนานี้นะคะอ่ะเป็นบทสนทนาที่เกี่ยวกับการส่ง Delivery เนาะอาหารส่งตามบ้านหรืองานเลี้ยงต่างๆ ธุรกิจเนี้ยนะคะเขาชื่อว่า catering business นะคะ เป็นธุรกิจที่ทำรายได้ประเภทหนึ่งเลยในบทสนทนานี้ ก็คือลินดาเนี่ยจะรับโทรศัพท์จากลูกค้า ลินดาคือแม่ค้านะคะ รับโทรศัพท์จากลูกค้านะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยขอให้ทำอาหารส่งงานเลี้ยงนะคะ ที่เขาจะเลี้ยงกับเพื่อนๆนั่นเอง อาหารส่วนใหญ่นะคะจะเป็นปลา เพราะว่าบางคนเขาไม่กินเนื้อสัตว์อ่ะเราไปดูบทสนทนากัน อ่ะลินดาเนาะ นี่นะคะ ลินดาเขาพูดว่า quality catering อ่า can I help you นะคะ catering quality catering can I help you ก็คือถามว่าอ่ะบริษัทเนี่ยของเขานะคะ ชื่อบริษัทเนี่ย ชื่อร้านของเขาเนี่ย เขาถามว่าอ่ามีอะไรให้ช่วยไหมคะ ทอมนะคะก็คือลูกค้าของเขาเลยพูดว่า yes yes you can I am having a party on Friday night อ่ะแปลว่าอะไรคะ ใช่ครับมีมีให้ช่วยนะเขาบอกว่า คือผมจะจัดปาร์ตี้ปาร์ตี้ในคืนวันศุกร์นี้ Could you prepare some food for me อ่าคุณสามารถแบบเตรียมอาหารให้ได้หรือเปล่า ลินดาเลยบอกว่า Certainly. What kind of party is it? What kind คือ คือต้องการแบบปาร์ตี้อะแบบประเภทไหนแบบไหนคะ ทอมนะคะ ลูกค้าเนี่ย ชื่อทอมเนาะเขาบอกว่า is a dinner party of eight people เขาบอกว่าเป็นแบบ งานเลี้ยงแบบที่มีอยู่ แปด คนอ่ะ มีคน แปด คน ลินดาบอกเลยถามว่า อ่ะ ลินดาเลยตอบว่า I see I see คำนี้นะคะ แปลว่า อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ นะคะ ไม่ใช่แปลว่าฉันเห็นนะคะ อ่ะ แล้วเขาก็ถามต่อว่า What do you like us to prepare? อ่า คุณต้องการให้พวกเราเตรียม เตรียมแบบไหนให้อะคะ อ่ะ ทอมก็เลยถามว่า Could you make a main course and a dessert? ก็คือ อ่า คุณสามารถเตรียมอาหารแบบอาหารหลักๆ แล้วก็เป็นอาหารหลักๆเนาะ แล้วก็เป็นพวกของหวาน ลินดาเลยตอบว่า no problem ไม่มีปัญหาเลยค่ะ Can you tell me what kind of food your guests like? ก็คือ อ่า คุณบอกฉันได้หรือเปล่าว่า คืออาหารประเภทไหนบ้างคะที่ ที่แขกของคุณเขาชอบกิน เขาชอบทานกันเนาะ ทอมเลยบอก well ได้ครับ Most of them like fish, but some don't eat meat เขาบอกว่า คือส่วนใหญ่ครับ เขาจะชอบปลา แต่บางคนเขาจะไม่ชอบกินเนื้อสัตว์ ลินดา ก็เลยตอบ อ่า ก็เลยพูดว่า I could prepare selections for seafood with mushroom and pepper ก็คือเขาบอกว่า อ่ะ งั้นฉันก็จะเตรียมแบบพวกเป็นอาหารซีฟู้ดเนาะ เป็นอาหารทะเลใช่ไหมคะ แล้วก็มีเห็ด แล้วก็มีเครื่องเทศ คือ pepper เนาะ เป็นเครื่องเทศให้นะคะ ทอมก็เลยตอบว่า that sounds great นะคะ โห เยี่ยมไปเลยครับ Can you make some chocolate cakes uh, for dessert? อ่า คุณสามารถแบบทำพวกของหวานที่เป็นพวกเกี่ยวกับแบบช็อกโกแลตเค้กอะไรให้ได้ไหมครับ ลินดานะคะ ก็เลยตอบว่า of course I can ได้ค่ะ ทำได้ค่ะ อ่า ทอมก็เลยพูดว่า Can you deliver the food to my house? อ่า สามารถมา สามารถมาส่งที่บ้านได้หรือเปล่า อ่า ส่งของนะคะที่บ้านได้หรือเปล่านะคะ ลินดาเลยตอบว่า yes, but I can deliver until seven p m. Is that okay? ได้ค่ะ แต่คือไม่สามารถส่งได้นะคะ อ่า อ่า ไม่ ไม่สามารถส่งถึงทุ่มหนึ่งได้นะคะ จะโอเคหรือเปล่า ทอมเลยบอกว่า yes, that's fine, thank you very much นะคะ ได้ครับ ขอบคุณครับนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ก็จบประโยคไปแล้วเนาะ เกี่ยวกับการสอบถามการพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับ การสั่งของ Delivery นะคะ อ่าโอเค ก็วันนี้ครูก็ขอจบนะคะ เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเจอกัน อี พี ถัดไปนะคะ วันนี้ก็ goodbye.